สวัสดีครับ พบกับรายการ TrueThailand ผมดรสุวิทย์เมสินทรีย์วันนี้จะพาไปพบกับดรสุเนศ ชุตินทรานนท์
รองศาสตราจารย์ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักประวัติศาสตร์ไทยพม่า ระดับต้นๆของประเทศ ผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์สุริโยไทย และตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาพยนตร์แห่งชาติที่คนไทยต้องดู
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ เป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ประเทศไทยของท่านอาจารย์สุเนศ ชุตินทรานนท์ต้องเป็นอย่างไรครับ
เราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนอื่นเลยครับว่าประเทศไทยเราเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะมากนะฮะ เปลี่ยนแปลงไปทั้งในเรื่องของการพัฒนานะฮะ กระแสทุนนิยมที่เข้ามาอย่างท่วมท้นนะฮะ โลกทัศน์ของคนเปลี่ยนไปจากเดิม ความตื่นตัวของคนในทุกระดับต่อการเข้าไปมีส่วนร่วมในทางการเมืองมีมากมายขึ้นกว่าเดิมเยอะแยะมากมาย แต่เราลืมคิดถึงรากฐานของสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยว่ามันเป็นเรื่องของการเคารพซึ่งกันและกัน เคารพในความเท่าเทียมกัน ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะใช้สิทธิ์ของเรา เราก็จำเป็นที่จะต้องเคารพในสิทธิ์ของคนอื่น และรับรู้ในสิทธิ์ของคนอื่นด้วย คนเป็นส่วนสำคัญ การพัฒนามนุษย์เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และเราจำเป็นต้องพัฒนามนุษย์ด้วยความเข้าใจว่าปัจจุบันประเทศไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสร้างคนของเราให้มีความพร้อมต่อรูปลักษณ์ใหม่ คุณค่าใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมนี้อย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อเราขึ้นมาอยู่ในโอกาสที่เรามีและได้ในโอกาสนี้ สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือให้โอกาสกับคนอื่นด้วย
ครับ
นะ เท่าที่ศักยภาพเราจะทำได้ คนเราเนี่ยบางทีเราคิดถึงแต่ตัวเราเสมอว่าเราจะแสวงหาโอกาสต่อไปเรื่อยๆอย่างไร
แทนที่จะให้โอกาสกับคนอื่น
แต่ เราต้องคิดว่าโอกาสที่เรามีเนี่ยคนอื่นได้เสียโอกาสไปขนาดไหน แล้วเราจะแบ่งปันโอกาสที่เรามีนี้หรือที่เราได้นี้เนี่ยคืนให้กับคนอื่นได้อย่างไรบ้าง ต่อไปในอนาคตประเทศไทยที่เรารักประเทศไทยที่เรารู้จักประเทศไทยที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะคงสภาพความยั่งยืนอย่างนี้ได้ต่อไปชั่วกาลนานถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันครับ